สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู ลาบไก่นะคะ หั่นพริกขี้หนูใส่แล้วนะคะ ไก่ก็ทำชิ้นเรียบร้อยแล้ว กำลังปรุงค่ะ นี่แป้งนัวนะคะ หรือผงชูรสเนาะ อืม ใส่ข้าวคั่ว นะคะ ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่อีกนิดนึงมันเผ็ด มันจะเผ็ดเพราะว่าเราใช้ไอ้พริกสดแล้วนะคะ ใส่น้ำปลา ตัวนี้จะใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป อืม ใส่อีก ค่ะ ใส่อีกนะคะ แต่ไก่บ้านมานะคะ ไก่บ้านมาตัวหนึ่งแล้วก็ต้มก่อนนะคะ ต้ม ต้มน้ำปลา ต้มน้ำปลานะคะ แล้วก็เอามาฉีก มาหั่นหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นะคะ <coughs> อันนี้คือ ลาบนะคะ ลาบ ลาบแห้งนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่น้ำนะคะ ลาบแห้ง ใส่ข้าวคั่วพริกป่นชูรส แล้วก็ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง นะคะ น้ำปลา นะคะ สูตรนี้ใส่ ไม่ใส่ปลาร้านะคะ สูตรนี้ ใส่น้ำปลา <coughs> หอมข้าวคั่ว แล้วก็มาชิมดูนะคะ ทีนี้ เราคลุกคลุกเคล้าให้ทั่วกัน แล้วก็มาชิมดูก่อนนะคะ ชิมดู พออะไรไหมคะ นี่ก็เติมมะนาวอีกนะคะ เติมมะนาวอีกซีกหนึ่ง คนโคลนโคลนอู้น่ากินจังเลย <laughs> สูตรนี้อร่อยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเอาไปทำตามยายหล่อนเลยนะคะ <coughs> อืม ลืมบอกค่ะ เมื่อกี้ใส่ ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ นิดนึง ใส่น้ำน้ำตาลทราย นะคะ รสจะได้ดีขึ้น จะได้กลมกล่อมนะคะ <coughs> ใส่ใส่น้ำตาลทรายเพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ น้ำกระเทียมดองนะคะ ปกติเราจะใช้น้ำกระเทียมดองนะคะ สูตรนี้นะ ถ้าใครอยากทำ ถ้าใครอยากทำก็เอาไปทำ ลองลองเอาไปใช้ดูนะคะ <coughs> เผื่อว่าถูกใจเนาะ ทำเสร็จแล้วแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เตรียมตัวเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวก็หาผัก หาผักสดผักอะไรเนาะ ผักลวกผักต้ม อ่ามะเขือเปราะแตงกวา ผัก พื้นบ้านเราก็ได้เนาะ มากับ สะเดา พวกสะเดา พวกมะระขี้นกอย่างนี้ นะคะ <coughs> กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะคะ มาเด้อ มามาจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ยายหล่อนด้วยนะคะ ยายหล่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ